อสังหาริมทรัพย์ของเราอ่ะเราจะมอบให้อีกคนละแปลง
แม่ แม่
จริง
จริงแม่
จริง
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 คนชี้ขึ้นเลยแม่ ฉันจะมีบ้านอยู่ใกล้กับเขา
โครงการที่2นะคะจะให้น้องนะอาคารพาณิชย์2ชั้นคนละ1คูหาโฉนด ให้ฟรีเลยคนละหลัง นะคะโครงการที่2จะเริ่มสร้างปีหน้า นะคะเริ่มสร้างปีหน้าให้หนูหลังหนึ่งแล้วก็หนูหลังหนึ่งนะคะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะประมาณ20ตารางวา2ชั้นมูลค่าอาคารก็เกือบ3ล้านนะคะ เอาไปเลยคนละหลังเลยขนลุกเลย คือเราตั้งใจให้อยู่แล้วเพราะว่า เหมือนลูกเลยกับคือ มันบอกไม่ถูกนะ มันเหมือนลูกอ่ะน้องอิงฟ้ากับชาลอตจะมีบ้านอยู่ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตอนมาคือหนูเพิ่งพูดกับพี่กิฟต์ว่าเราอะชอบบรรยากาศที่นี่คือหนูเป็นคนที่ชอบฝนแล้วก็ชอบอากาศแบบครึมๆก็ยังคิดว่า ถ้ามีตังค์นะเดี๋ยวจะซื้อบ้านที่สุราษฎร์เพราะว่าแบบอยากเอาไว้เป็นแบบบ้านตากอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ ด้วย
แม่ขอหลังติดกันนะ
หาได้ อาคารพาณิชย์2ชั้นนะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำหลังหนึ่งเกือบ3ล้านบาทเอาไปคนละหลังติดกัน
ขอบคุณ
ท่าชนะ
It feels like you and me are the same, but we're meant to be and we're happy with all of these creatures inside us and try not to cry. I think we're the same. We are meant to be.